จดหมายเหตุกรุงศรี
ทุกวันขึ้น1ค่ำเดือน 3 หรือราวกลางเดือนมกราคมของทุกปีที่เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีจะคึกคักไปด้วยผู้คนที่เดินทางมาสักการะรอยพระพุทธบาทที่สูงที่สุดในประเทศไทย ยอดเขาแห่งนี้ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏตำบลพลวงอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี เป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังของประเทศไทย เพราะมีรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่บนลานหินลาดเอียงใต้ร่มเงาของหินลูกบาศก์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมหน้าผาอย่างมั่นคงรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ถูกค้นพบโดยพรานป่าเมื่อปีพุทธศักราช 2397 และหลวงพ่อเพชรอดีตเจ้าอาวาสวัดพลับบางกะจะได้นำคณะญาติโยมขึ้นไปกราบไหว้จนกลายเป็นประเพณีมาถึงทุกวันนี้ ยามเช้าเมื่อหุบเขาเบื้องล่างเต็มไปด้วยทะเลหมอกขาวนวลทำให้รอยพระพุทธบาทแห่งนี้ยิ่งงดงามจับใจ กรุงศรีรวมสืบสานความเป็นไทย